สวัสดีครับ วันนี้เจอกับช่องของดี แชนแนลอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับเราจะมารู้จักไม้ป่าชนิดหนึ่งนะครับ เป็นไม้ป่าที่มีลักษณะคล้ายกับมังคุด บางคนนี่เรียกมังคุดป่านะครับ บางคนเรียกมังคุดป่า ให้มาดูนะครับ ต้นก็ใหญ่นะครับ ต้นใหญ่ ต้นขนาดพอๆมังคุดครับ เนื้อไม้ก็เหมือนมังคุดทุกอย่างครับ ดูครับ เนื้อไม้ก็เหมือนต้นมังคุด กิ่งจะเหนียว กิ่งจะเหนียวหน่อยนะครับ ส่วนใบนะครับ ให้ดูส่วนใบครับ ใบของเขาเนี่ย ด้านบนจะเป็นมันนะครับ เป็นมันกว่าด้านล่าง อันนี้คือด้านล่างนะครับ ด้านล่างของใบ ด้านบน ส่วนลูกเนี่ยก็จะเหมือนมังคุดทุกอย่างนะครับ ลักษณะเหมือนมังคุดทุกอย่าง แต่ลักษณะจะเล็กกว่า ผลที่สุกแล้วเนี่ยจะมีสีส้มออกแดงนะครับ ผ่าออกมาก็เหมือนมีเม็ดเหมือนมังคุด แต่รสชาติเขาจะเปรี้ยวครับ เปรี้ยว มีรสชาติเปรี้ยว หวานนิดๆนะครับ บางต้นนี่ก็หวาน บางต้นนี่เปรี้ยวมากนะครับ ก็ถือเป็นผลไม้ที่แปลกอีกชนิดหนึ่งนะครับ อยู่ในป่า อันนี้ที่ผมพบเนี่ย จะพบอยู่ในโซนทะเล โซนติดทะเลครับ ภาษากลางเรียกว่าพะวา พะวานะครับ ส่วนภาษาใต้นี่เรียกต้นวาครับ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับ ไม่มีอะไรครับ ให้มาดูต้นไม้แปลกๆนะครับ สวัสดีครับ